กลับมาพบกับ DNTV อีกครั้งนะครับ นี่เป็น part ที่3แล้วอ่ะ วันนี้เราก็กะจะมาถลุงเหมืองนะฮะ เอาแร่ที่ตอนนั้นเราไม่ได้ขุดมากลับบ้านกัน อุ้ย อุ้ย โอ้ ชึบ นี่ครับเป็น iron pickaxe นะฮะ สามารถขุดพวกแร่อื่นได้นะฮะ เก็บเกี่ยวกันดีกว่า เดี๋ยวไม่มีเวลามาเก็บ ถ้าแหลกบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยทุกคลิปเลยเว้ย นี่ ชึบ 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 นี่ปลูกหมด นี่เป็นแถบเลย ผมคิดว่าทำฟาร์มแค่นี้นะ มันก็อยู่ได้แล้วอ่ะ ผมเลยไม่คิดจะขยายฟาร์มนะฮะ ยังไม่คิด ยังไม่คิด ใช้คำว่ายังไม่คิดเดือ แต่ไม่รู้ว่า part ไหนอาจจะมาขยายพวกฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรให้สังเกตนะฮะ ตอนนี้ป่าก็โล่งไปเยอะเลยนะฮะ ผมไปตัดมาเยอะมาก แต่ต้นมันก็โตไปบ้างแล้วนะฮะ ผมปลูกคืน อ่ะ เหลืออีกต้น อู้ 45 เลยอ่ะ ชึบ อ่ะ ให้ไปดูนะ ดูกัน อู้ โล่ง อาจจะโล่งบ้างนะฮะ แล้วผมก็กะว่าถ้าป่านี้ผมก็จะไปตัดป่านู้นก่อนนะฮะ เพราะป่านู้นผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างแน่นอน แน่นอนเลยนะ ตัวเธอ นี่ 15 ฮะ นี่ เราไปถลุงเมืองกันเลยดีกว่า มีท็อตพร้อมแล้ว นี่ ปึ๊บ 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 พร้อมครับ ลงไป ถ้าผมหาไม่เจออีกผมก็จะตัดคลิปนะฮะ เพราะมันหายาก ถือว่าหายากมาก นี่ฮะ ทอง ขุด ทองนี่ผมไม่รู้จะไปทำอะไรนะ แบบพวกชุดเกราะมันก็ไม่ได้กันอะไรมากอะ ก็พังง่าย ก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้ทองเท่าไหร่ พวกของใช้อะไร พวกของทองอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยดีอะนะ บ่องตรง นี่ ช่วงนี้เราก็จะรวยพวกแร่กันหน่อยนะฮะ นี่ตรงนี้จำได้ไหม อีเสียวตก อ๋อ ตรงนี้เรายังไม่เคยมานี่ ไปขุด นี่ นี่นะฮะ ชึบ โอ้โห เป็นถ้ำที่ใหญ่มากนะ เอ้า คนกลับมานี่หว่า นี่ ตอนนี้พวกของเราก็จะอัปเดตนะ จากพวกหินก็เป็นพวกไอรอนอะไรอย่างงี้นะ เพราะมันเยอะ จริงๆ วิช นี่ สูงนะเนี่ย นี่ขุดเลย มีอะไรขุดหมดครับ ฐานก็ยังจำเป็นอยู่นะ นี่ขุด ขุด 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 ชึบไปอุด ต้นน้ำก่อนดีกว่า มันไหล นี่ ชึบ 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 ขุดได้เยอะมาก ไอรอนเราก็เยอะมากแล้วนะ ขุดทางขึ้นไว้ก่อนนะฮะ ทางขึ้นอยู่นี่แล้วกัน นี่ขุดฐานมันก็ได้ EXP เยอะนั้นเนี่ย ขุดตั้งแต่ part แรกจนตอนนี้เนี่ย เวลจะ13อยู่ละ 13 แล้วด้วย ชึบ ชึบ วิ่ง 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 ถ้าวิ่งแล้วก็กระโดดไปด้วยมันจะเร็วขึ้นเยอะเลยอะนะฮะ อ้าว ผมลืมเปิด ผมลืมเปิดแล้วเนี่ย ก็ขอปิดดีกว่านะ เดี๋ยวผมขอใช้ ถ้างั้นผมขอใช้คำสั่งนี้ดีกว่า จะได้เปิด คีป เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้ย เกมรูนะฮะ ทีนี้ก็ นี่ ผมขอใช้เป็นอันนี้นะฮะ ปรับเป็น true นะฮะ เขียนนี้ป่าวะ นี่นะฮะ พอผมตายทีนี้ของก็จะไม่ตกนะ เหมือนพี่แท็กนะฮะ มันเสียดายของอะนะ อุตส่าห์หามาอย่างนี้แล้วตายอย่างนี้ก็ต้องวิ่งไปเก็บนะ มันลำบาก นะครับ อย่างนี้ดีกว่า ก็ว่าทำไมไม่เจอ monster เลย ผมลืมเปิด easy นะฮะ ลองขอปิดตอนลงถ้ำแล้วกันนะ มันหลอนนะฮะ ขอปิดสักครั้งหนึ่ง ตึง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  ชึบ โอ้ยแหลก FPS สูง ชึบ ชึบ นี่นะฮะ ไปกันต่อ นี่กลับทางเดิม เรายังมีทางนี้ด้วย ตรงนี้ฮะ ที่เราเจอเลสโตน มีแค่นี้ โอ้โห โคตรจะรวยเลย นี่ทางนี้ นี่ อึบฟึบฟึบ ชืบ ตรงไหนที่ปักท็อตแล้วนะ ตรงนี้นี่เองอะ ที่ผมเจอแร่เยอะๆนะ ฟืบ นี่เนี่ย ชืบ เจ้าคลิปนี้เลยไหมเนี่ย ที่สอนทำฟาร์มไก่ อู้หู เป็นถ้ำกว้างมาก นี่ นี่ ชึบ ชึบ นี่ นี่ โอ้โห ช่วงนี้แร่จะเยอะเป็นพิเศษเลยอะเนี่ย ชึบ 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 นี่ โอ้โห กิ้งก้องก้องแกง โอ้โห นี่ฮะ อ้าว คุณ อุ๊ย ผมเจอเพชร โอ้ เจอเพชรจริงๆด้วยครับ ผมไม่ได้เคยหามาก่อนนะ โอ้ ครบ3อันพอดีครับ เราได้ทำ pickaxe แน่ครับ โอ้ โชคดีมากครับ โอ้โห เจอเพชรแล้วดีใจ นี่เราอยู่วายเท่าไหร่ 11 นะ เป็นช่วงที่อาจจะเป็น ที่เจอเพชรเยอะที่สุดนะ เป็น ความสูงที่เจอเพชรเยอะนะฮะ แล้วก็ จะเจอพวกแร่อะไรอย่างงี้เยอะมาก นั่นก็เพชรครับ อือหือ นี่ สุดแหลมเลย นี่ นี่ โอ้โห ลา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  เราจะเอาหินมากบไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้พวกเพชรมันหล่นลงไปนะ อันที่1ครับ อันที่2 3 4 5 โอ้ 8แล้ว 6ครับ มีเพชรอยู่6อันด้วยกันแถวนี้ นี่ เอ้ย โอ้โห เออ นี่ เจอเยอะนะ สุดยอดครับ เราก็อย่าลืมพวกถ่านอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะฮะ มันก็ยังจำเป็นอยู่ โอ้ มีอะไรเด้ง โอเค โปรแกรมเด้งครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าตรงนี้จะมีเพชร เดินเข้ามาจะเอ๋เลยอะนะ ว่าเราขึ้นก่อนดีกว่าครับ ไปกันโลด นี่ ทางนี้เปล่าวะ เออ ทางนี้ ใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ ผมลืมบ่อยยัง พอมาถึงตรงนี้นี่ อัลไซเมอร์เลย โอ้ ตรงนั้นก็ยังมีทองอยู่ลืมไป นี่ อือ เย่ งั้นผมขอตัดคลิปตอนที่หาบ้านเจอแล้วนะฮะ แล้วครับ เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับ ผมก็เก็บของเรียบร้อยนะฮะ นี่ ลืมเผา นะครับผม ถึงกับที่ขุด ไอรอนเกือบพังเลยนะฮะ แร่นี่เยอะมาก เอ๊ะ เรามีไม้เยอะหรือยังครับเนี่ย เยอะมากหรือยังจะได้ โอ้ มี2ชุดนะ ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะฮะ เราไปหากันต่อเดี๋ยวไม้เนี่ย ผมจะใช้ไม้โอ๊กนะฮะ นี่ เฮ้ย ไม้ เราต้องใช้ไม้เบิร์ดเดต่อบ้านเนี่ย ชืบ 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 เอาให้เยอะครับ เบิร์ด ไม้เบิร์ดนี่มัน ก็หาได้ทั่วไปนะ อย่าลืมปลูกคืนกันด้วย โอเค ปึ๊บ จึ๊บ นี่ ผมก็ มันก็แปลกใจนะที่พบ เพชรใน part นี้เนี่ย ผมคิดว่าจะเจอใน part หลังๆซะอีก ถือว่าพบได้เร็วนะฮะ ภารกิจต่อไปผมคงต้องหาไก่ให้เจอนะ จะได้ทำฟาร์มไก่กัน เฮ้ย แกะมาอยู่นี่เลยเหรอเนี่ย หาไก่ก่อนดีกว่าครับ เป็นภารกิจที่ต้องหาให้ได้นะ เฮ้ย ไก่ ต้องมีสิฟ้า ไม่มีมันอยู่ไม่ได้นะเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ เอ๊ะ เจอแล้วครับ สองตัว สองตัวเหรอ อยู่แค่สองตัวเหรอ เราต่อยเมล็ดตรงนี้เลยครับ จะได้ล่อไปเลย โอเคครับ เมล็ดเดียวก็พอครับ เฮ้ย อีอี อีอี มานี่จ้ะ เฮ้ย หลายตัวนี่นะ โอ้โห เยอะด้วย รอเท่าที่ได้ก่อน อุ้ย โชคดีของเรานะฮะ เราจะได้มีฟาร์มไก่กันแล้ว มองก่อนสิ ฮูฮู อย่าลืมมองหลังครับ ถ้าเรามองหันอย่างนี้ไก่ก็น่าจะเดินตามนะ เดิน เดิน กระเบือเปกไหม มานี่ มานี่ ต้องรอมันด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไม่มองเรานะฮะ อู้เมล็ดนี่ ติด อื้อ กระโดดมา ตามมา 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 ผมจะจับพวกนี้ ทำลูกนะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อื้อ อื้อ อ่ะ คุณ RPG เคยมาครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
มาคุยกันก่อน ตอนนี้อัดคลิปกันอยู่
เอออัดกับใครเอ่ย
ตอนนี้อัดคนเดียวเป็น part ที่ 3 ได้เพช
ว้าวสวยสวยอย่างงี้สวย
รมา8 ก้อนด้วยกัน
เออตอนนี้ อัดอยู่เหรออัดอยู่เหรอ ฮัลโหลครับผมเองนะครับคุณสลายน้อยนะครับวันนี้ผมจะมาคุยกับคุณดากอนนะครับ
เย่คุณเป็นแขกรับเชิญเลยเนี่ย
ก็หลังจากที่ผมได้อัพคลิปสอนทำประตูเลื่อนไปนะครับให้ประตูหนีบเท้าเล่นนะครับ
<laughs> ก็ติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับ
เอา ใช่ครับตอนนี้คนซับแม่ง5 คนแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ เออคุณไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้างเอ่ย
ผมเรียนหลายวันแล้วครับ เพิ่งทำการบ้านเสร็จเลยมาหาเวลามาอัดบ้าง
ก็ตอนแกมซับอ่ะ ก็ผมได้ทำเครื่องผลิตโคเบอร์
สโตน
โอ้
มานี่ มานี่ ไก่มัน
ครับ
มันจะมาสปินทำอะไร
มัน fail อัดนะครับคือมัน fail เนื่องจากการ
อู้ มานี่ก่อน
ไป
โอเค
เดี๋ยวอัพคลิปสักครู่ตอนนี้เดี๋ยวไปดูเลยนะคลิปทำลิฟต์น้ำอ่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ของเพื่อนผมไว้ด้านล่างนะ เราจะทำ
พนักงานปสวรรค์นะฮะ
ฟาร์มไก่กัน
ฟาร์มไก่เลยครับ
ผมเพิ่งหาไก่เจออย่างเซอร์ไพรส์อ่ะ นี่
อ้าวแล้วอ้าว biome ที่แกเกิดไม่มีไก่หรือ
เอ้าผมค้าผิดไปทำสเตย์ โธ่ไม่เป็นไรครับ หินเรามีเยอะครับ
ตอนนี้ได้ไมค์ใหม่แล้วค่ะซ่าแล้วค่ะ
อ๋อ
ไมค์หูฟัง
หูฟังด้วย
แล้ว เหรอ
เอ้ยอย่าพึ่งดิ
ตอนไหนอ่ะ
ไหนเหรอ ไหนไม่อยู่ครับ ไม่รู้ว่าไปไหน
ไหนไปไหน
ไม่รู้ไปไหน
เออเมื่อวานผมดูข่าวค่ะไอ้นายเรียนอยู่ไหนนะสุรศักดิ์ใช่ไหม
สุรศักดิ์
เออเมื่อวานผมดูข่าวเรื่องอะไรนะรายการขนาดข่าวขาวอะดูป่ะเมื่อวาน 4 ทุ่มกว่า
ไม่ได้ดู 1 2 4 5 6 7 8 9 10
เมื่อวานนั่งดูแถวใกล้ๆสุรศักดิ์มีพวกโรคจิตอะ เออเมื่อวานนั่งดูโอ้โหโคตรเสียกลวยนายเจออะ
3 4 5 6 7 8 9 10 คนไหนคงไม่โดนหรอกครับ
เออ เห็นบอกใกล้ๆสุรศักดิ์อะนะพวกชอบโชว์ของอะไม่รู้นะเห็นตามข่าวบอกมาเงี้ยก็เลยกะจะเตือนไนท์ไงกลัวไนท์มันเจอ เดี๋ยวไนท์มันตกใจ
มันคงไม่ตกใจอะไรมากหรอกมั้ง
ทำไม ทำไมอะ
เขาคิดว่าพวกโรคจิตน่าจะตกใจไหนมากกว่านะฮะ
โอ้โหเดี๋ยวเขาก็มาว่าขึ้นหน้าคลิปอะ
โอ้ขอโทษครับขอโทษ
แต่คุณทำหลอดไฟหรือเปล่าครับ
ฮะ
หลอดไฟแบบง่ายโคตรอะครับแบบ basic ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการเปิดปิดครับ
โอ้ผมยังไม่มีพวกแร่ควอตซ์เลยครับหรือยังไม่ได้ขุดพวก
ใช่ถือว่ารู้วิธีทำปะเนี่ยหลอดไฟแบบเปิดปิดอะแบบอัตโนมัติโดยการใช้หลักการของแสงอาทิตย์อะ
ก็นะ พอแสงหมดก็ปิดใช่ไหม
พอแสงหมดอะต้องเปิดพอแสง
โอ้
มีอะต้องปิด
ไอรอนเราก็เยอะแล้วนะฮะเกือบ1ชุดแล้ว
อันเรา
ดีใจ
โอ้ ตอนนั้นผมมี iron 1ชุดประมาณ2ชุดกว่าตอนลงเหมืองใน survival อีกคอมอีกเครื่องนึงครับมันเกิดอุบัติเหตุครับ เมาส์มัน
เออ
ผมพลาด ตกลาวา หายไปกับตา
ตอนนี้ผมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการตกลาวาแล้วครับ
คุณรู้ไหม emerald ผมมีกี่อัน
3 อันมั้ง
ผมมี emerald 3-4 อัน lapis อีกเป็น10หายไปกับตาครับ
คุณถึงกับเครียดครับแล้วคุณก็เลิกเล่น Minecraft ไป
ลบ save นั้นทิ้งอ่ะเอาง่ายๆลบ
โอ้โห
save นั้นทิ้งอ่ะ เราเล่นไม่ลบหรอกก็ยังเก็บไว้อยู่แต่ว่าไม่เปิดเล่นเลย
ตอนนี้เราทำฟาร์มไก่ ก็น่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะ
ฟาร์มไก่
เราไปล่อไก่มาดีกว่าครับ ล่อไก่เข้าห้องไม่ใช่แล้วโอ้
โอ้คุณจะลบเลย
นอกเรื่องนอกเรื่อง ไก่มาจิกกึก
ก็ตอนที่ผมได้ทำผมกะจะอัดคลิปสอนทำประตูเลื่อนแบบเดี่ยวนะครับตอนนี้อัดประตูเลื่อนเรียบร้อยแล้ว
ปิดประตู
คุณเชื่อเปล่าผมไม่ต้องดูคลิปเลยในการทำ
อ๋อเพื่อนผมนี่น่าจะเก่งเรื่องเลสโตนแล้วนั่นเนี่ย มานี่น้องไก่น้องไก่สนใจพี่หน่อย
พูดถึง
อุ้ยไข่ออก โอ้ผม งั้น
เไก่ละปอ
มีคนโทรมาอย่าเพิ่งรับเลยครับ โอ้
ใครโทรมาครับ
คุณปื๊ดครับผมรู้ว่าคุณไม่ค่อยถูกกันนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ทำไมนะฮะเห็นไปโพสต์ด่ากันเมามันมาก อิลิกรรมมาก
ใช่ครับ เขามาประกาศสงครามกับผมก่อนครับผมจะประกาศสงครามกลับครับคุณไม่รู้แล้วผมเป็นใคร ผมคือแจ็คเดอะริปเปอร์ทุยไม่ใช่ละ
โอ้ไก่ไม่มองอ่ะ
อย่า
มองดิ ต้องเอ้ยไก่นี้ไก่นี้
โอ้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าหมาเมินดราก้อนจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ไก่มานี่ มานี่ นี่ มานี่มานี่จ้า นี่คือไก่ตัวที่สอง
อ้าวทำไมแกลอกไก่ยากขนาดนั้นน่ะ
เปล่าไก่มันติดกำแพงเลยไม่สนใจ นี่เดินให้มันตรงๆ
อ้าวแกเอ้ยคุณต้องใช้เมล็ดกับเมล็ดกับต้นข้าวสิแล้วก็ไปล่อไก่มา
ผมได้แล้วครับ
แล้วก็ทำการ featuring ไก่เลยนะครับ
จุ๊บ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 ตอนนี้เราก็มีลูกแล้ว ลูกนี่สนนะฮะต้องระวังมัน
ว่า อะไรนะ
ต้องระวังให้ดีๆมันสน
นี่นะนี่ก็เป็น
วู้ฮู้เรามีไก่แล้ว
เออแล้วก็แกดูพี่ Stone Circuit อยู่วะ
ไม่ได้ดูเลยครับ
ดูวิธีการทำเครื่อง cobblestone generator เพราะว่าลืม
โอ้นั่นไงไข่ก็ออกเรื่อยๆนะฮะเราก็มีหน้าที่แค่เก็บนะฮะ แล้วเราก็ไปเพาะพันธุ์ต่อ หรือไม่ก็ถ้ามีไข่เหลือก็เอาไปทำเค้กได้อะ
โคตรหืดอ่ะพอพันต่อ
โอ้
featuring ต่อ
นี่ฮะ
ฟิช
โอ
featuring ฟิช
้ ตีผิด
featuring featuring
โอ้งี้
แล้วคุณปืนเลยค่ะเขาทำแล้วเขาจะชวนคุณทำอะไรครับ
ไม่ต้องมาพูดครับ อย่ามายุ่งเกี่ยวกับผม
รู้มากหรือว่าเขาจะชวนคุณทำอะไรอะเรื่องอะไรอะ
ไม่เอาเดี๋ยว ไม่รู้
Killing for โอ้ผมไม่ได้คิดอะไร ขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่เหมือนคุณนายใช่ไหม
ใช่ไอ้นั่นแหละของแท้ กูว่านะอาจจะเป็นโรคโมพวกโรคจิตก็ได้
<laughs> ตั้งแต่โรงเรียนเก่าแล้วนะฮะ
ใช่ไหมพวก ใช่ครับไม่หืดนะครับแต่ก็มันจะไปว่ามันอะไรมากนะครับ
นี่ มันเป็นสัญชาตญาณ
เพราะว่ามันก็เป็นเพื่อนนะครับ อ้าวอันนี้เครื่อง cobblestone generator ทำผิดนะคะเดี๋ยวถบ
ชึบชึบชึบ
redstone สักครู่
เออ เขาไม่เห็นเครื่องของคุณหรอก
ใช่ครับบอกไว้ก่อนตอนนี้สอนวิธีการ enchant แบบขั้น
โอ้
ระดับกากไปขั้นเทพแล้ว
โอ้ยแหลกโอเคครับ
แล้วก็สอนทำลิฟต์นะเออแกทำตีบวกพันเป็นบ้าของตีบวกพันอะ
มันเป็นบั๊ก plugin ของเซิร์ฟไม่ใช่เหรอ
ไง เดาถูกด้วยตอนแรกนึกว่ามันมีไง
นี่
ก็เลยลองถาม
ขนมปังตอนนี้อยู่กับตัวเรานี่เกือบ1ชุดนะฮะ อ๋อ
1.6จะมา
ไม่รู้อ่ะ
แล้วว่าใกล้จะมาแหละเพราะว่าเห็นในเว็บ Minecraft Planet ใช่ปะ
โอ้ ตอนนี้ผมก็ยังลืมเปิด easy
เออมันทำ texture pack จะรองรับ 1.6แล้วรู้ป่ะ
เฮ้ แปลว่าดีครับ ตอนนี้ iron เราก็เกิน1ชุดแล้ว ตอนนี้เราทำของครบเซตได้เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็มีเพชรอยู่9 แล้ว
เออแล้วก็เรา จำไอเซิร์ฟ MT Middle ได้ใช่ป่ะตอนนั้นที่ยังเล่นรู้สึกว่าแกโดด้วยป่ะ
โดครับ เป็น
โดนแหลกอะเซิร์ฟนะตอนนั้นอะ
สัญชาตญาณของผมเองนะฮะ นี่
ใช่ครับเออแล้วตอนที่พวกเราเลิกเล่น
ปาไป
MT Middle ไปสักพักเนี่ยตอนที่มันรีของทุกอย่างเนี่ยแล้วก็กลับไปเล่นอีกสักพักใช่ป่ะแล้วก็โดนแหละ มันจะมีบ้านหินอยู่หลังนึงเป็นบ้านหินใช่ป่ะ
เออ
จอดทะลุแบบ
อู้คุณปื๊ดโทรมาอีกแล้วจะรับดีไหมครับเนี่ย
ทะลุทั้งบ้านอะ เออคุณรับดีกว่าค่ะเพราะว่ามันจะเป็นอุปสรรคในการอาชีพ
งั้นเพิ่มไปยังสายเลยนะฮะ
โอ้ไม่เอานะครับ
ผมเพิ่มไปแล้ว
เออ เออตอนนั้นผมเจอบ้าน cobblestone ใช่ไหมครับแล้วผมทำอะไรรู้ไหมครับ
ใช่ครับ โดดิครับ
ผมโดดทั้งหลังเลยครับ
โอ้โห
เหลือแค่กล่องที่ติดบ้าน private ครับ
คุณนี่มัน อย่างนี้มันต้องแชร์ครับ
ทุกอย่างไปหมดแล้ว เว้นหมด ได้ใจไหมครับ หัวได้ใจไหมครับโดทุกอย่างครับไม่เว้นครับ
<laughs> จะโด เกินเยอะเยอะเกินครับ เยอะเกินไป
คือผมมันต้องหาของอะผมโดไปทีหมดอะ
โอ้โห หลังจากวันนี้นะเราก็จะมีพวกของไอรอนเต็มกระเป๋านะฮะ
เหลือกล่อง
นี่ไง
ขอเชื่อป่ะนะจากบ้าน cobblestone ใหญ่ๆอะประมาณ10 นาทีหายไปทั้งหลังแล้วอะ เหลือแค่กล่องใบเดียวอะ
ปิดก่อนปิดก่อน
กับประตูที่ private ไว้อะ
เออ
นึกสภาพดินึกสภาพดิพื้น เพินล้นว่างหมดเลยอะ
เออ จะโหดเกินไปแล้ว
ปะล่ะ ใช่โดโดข้างหลังอะแล้วก็ไปสร้างบ้านอยู่ในถ้ำแล้วก็เอาดินมากบ
อื้อหือ
บ้านผมอยู่ในภูเขาอะโคตรเจ๋ง
อย่าง อย่างเนียนนะอย่างเนียน
เห็นภูเขาที่มันชัก error ใช่ป่ะ
อื ม
นั่นแหละขุดเข้าไปเลยแล้วเอาหินกบให้มันดูเหมือนอยู่ในภูเขาอะเอ้ยเอาดินกบอยู่ในภูเขาอะ
โอ้โห คุณนี่อย่างพันนะครับ
เจ๋งวะล่ะ ไม่มีใครรู้อะเออขนาดเจ้าของบ้านยังลืมเองอะนึกสภาพดิ
อืม อือหือ
ต้อง set home ไปอย่างเดียวอะเดินไปก็ไม่เจออะเพราะโคตรซับซ้อนอะ
อย่างเนียนนะครับ
แต่แถวนั้นก็มีบ้านคนนะครับแต่เขาไม่เห็นครับเพราะเขาไม่อยู่นะครับ
โอ้โห
คือประมาณว่าใน MC Meter คือไม่ต้องหาของแล้วเจอกล่องที่มันไม่ล็อกด้วย
โอ้ แล้วคุณทำไงครับ
เนี่ย อ้าวคิ้วผมคิ้วคุณคิ้วผมจะทำไงอะ
เออ
ก็โดโด้ดิครับ
โอ้โห
โดจะไม่เหลือ
งั้นผมไว้คลิปหน้าดีกว่าเวลาเนี่ย อัพบ้านอัปเกรดบ้านให้มันใหญ่ขึ้นผมจะอัพเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ
ได้ ได้ อ้าว อ้าว มีบ้านเปล่าแล้วก็
มีแล้ว
เออแล้วก็เราแกมีแกรู้แกมีแคตาเซียป่ะ
มีครับ
เอ้ยส่งขอลิงก์ใต้ description หน่อยจะเอามาใช้บ้างไม่เคยใช้เลยอัพโลก
อ๋อ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้แล้วกันครับ เออ เออท่านสำหรับคลิปนี้นะ ตอนนี้เราก็เวล20กันแล้ว
เออเราไอ มันโหลดยังไงนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วผมจะไปบอกคุณการทีหลังนะฮะ เออ สวัสดีครับ โอเค อัดคลิปเสร็จแล้ว